Honda เตรียมเจรจากับ Nissan ควบรวม อาจจะเป็นการตั้งบริษัทใหม่ holding ขึ้นมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นวิธีไหนก็ได้ เพื่ออะไรตั้งการ์ดรับสู้การเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์ ทั้งแข่งกันเองกับอีกก๊กของทางโตโยต้าและก็แข่งกับก๊กนอกประเทศ ซึ่งก็คือแบรนด์จีนหรือแม้แต่เทสลานี่คือดีลที่จะกลายเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี ถ้าหากว่าจบลงอย่างที่คิดเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับชั่วข้ามคืนที่ผ่านมานะฮะ ก็เกิดข่าวอยู่ฮือฮาใหญ่โตจากสื่อของญี่ปุ่นรายงานกันครับว่า Honda Motor นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ใหญ่อันดับสองของญี่ปุ่น แล้วก็ Nissan Motor ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ใหญ่อันดับสามของญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมเปิดเจรจากันแล้วครับและเป็นการเจรจาที่มีเป้าหมายเพื่อควบรวมนะฮะลองฟังดีๆนะฮะเป็นการเจรจาเพื่อควบรวมซึ่งกันและกัน โดยรูปแบบนั้นอาจจะออกมาแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ ข่าวเบื้องต้นตอนแรกออกมาว่าจะตั้งเป็น holding company นะครับเสร็จแล้วต่อมาเนี่ยครับผู้บริหารระดับสูงของ Honda ก็ออกมาพูดถึงครับว่ามันมีสามทางเลือกในการที่จะเจรจาครั้งนี้ระหว่าง Honda กับ Nissan เพื่อควบรวมอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นเอกเทศเลยชื่อใหม่ เรียกว่าเป็นประเภทบริษัท holding company แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ถือหุ้นกันไป แล้วก็ลุยกันไปนะครับหรือทางเลือกที่สองครับเพิ่มทุนนะฮะในการที่จะแข่งขันซึ่งกันและกันไปด้วยกันระหว่างทั้ง Honda กับ Nissan แต่เป็นรูปแบบไหนไม่รู้นะครับทั้งหมดนี่นะครับก็กลายเป็นข่าวฮือฮาเมื่อคืนเลยนะฮะโดยเหตุผลนะครับที่แหล่งข่าววงในนะที่เขารู้จากการเปิดเจรจาของทั้งสองค่ายนี่นะครับถึงขั้นเขาบอกเลยนะครับว่าจะมีการแถลงบันทึกความเข้าใจของทั้งสองยี่ห้อนี้แน่นอนแสดงว่าเกิดขึ้นแน่แหละครับเร็วๆนี้ด้วยนะฮะจะมีการแถลงลงนามในบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ของทั้งสองบริษัทเนี่ยนะฮะเขาบอกด้วยซ้ำไปก็ว่าเหตุผลเนี่ยชัดเจนเลยนะครับทั้ง สู้ สู้กับการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมยานยนต์จากรถเครื่องยนต์สันดาปไปสู่ความเป็นพวกรถยนต์ อี วี หรือเป็นรถยนต์พลังงานใหม่ในที่นี้ก็มีทั้งแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฮบริด และก็ปลั๊กอิน สู้กับภายในประเทศด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเบอร์สองของญี่ปุ่นควบกับเบอร์สามของญี่ปุ่นมันก็จะเหลือหนึ่งเดียวก็คือเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นก็คือค่ายโตโยต้านะครับทำให้มีการพูดกันถึงเลยนะครับว่าสมมุติว่าถ้าดีลนี้จบลงนะ Honda ผนึก Nissan ได้นะครับควบรวมกันได้นะครับจะกลายเป็นสองก๊กของอุตสาหกรรมรถยนต์ในญี่ปุ่น ก๊กหนึ่งก็คือโตโยต้าซึ่งโตโยต้าก็มีบริษัทในเครือที่ถือหุ้นใหญ่จนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างเช่นอะไรครับไดฮัตสุนะแล้วก็มีพวกฮีโน่อะไรก็ว่าไปแต่โตโยต้าเขาก็ถือหุ้นในบริษัทที่เป็นแบรนด์อื่นๆอยู่ด้วยเหมือนกันเช่น Mazda Subaru อะไรก็แล้วแต่นี่คือก๊กหนึ่งส่วนก๊กที่สองเนี่ยครับก็จะกลายเป็นก๊กที่เรียกกันว่าอะไรฮะ Honda Nissan และแถมจะเอา Mitsubishi เข้าไปด้วยถามว่าเข้าไปได้ยังไงล่ะครับก็เนื่องจากว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของหุ้นใน Mitsubishi ขณะนี้เนี่ย Nissan ก็ถืออยู่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการควบรวมระหว่าง Honda Nissan เกิดขึ้นมาเป็นบริษัท Holding Company Nissan ก็จะต้องจูง Mitsubishi เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันจะเกิดศึกสองก๊กวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นเอาแบบเนื้อเนื้อใหญ่ๆทั้งคู่ก๊กแรกโตโยต้ากับสมัครพรรคพวกก๊กสองมีสามแบรนด์เลยนะครับก็คือ Nissan Honda แล้วก็ Mitsubishi นะฮะทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่า ไอ้รายละเอียดพวกนี้มันจะเป็นยังไงกันต่อไปล่ะนะครับคือถ้าเทียบในแง่ขนาดสู้กันแบบตลาดโลกอ่ะไปดูตลาดโลกกันก่อนนะฮะสามบริษัทนี้นะครับถ้าเกิดควบรวมกันขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยนะครับจะทำให้กลายเป็นกลุ่มบริษัทที่มีขนาดใหญ่อันดับสามของโลกในแง่ยอดขายซึ่งคาดการณ์กันเลยนะครับว่าทั้งสามบริษัทจะมียอดขายรวมกันทั้งหมดแปดล้านคัน ในขณะที่นะครับปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะยอดขายทั่วโลกของ Honda Nissan รวมกันปีที่แล้วเนี่ย เจ็ดจุดสี่ ล้านคันเพราะฉะนั้นถ้าสาม รายรวมกันเป็นสามก๊ก เป็นสามก๊กภายในกลุ่มของทางนี้เนี่ยนะฮะจะมียอดขายถึงแปดล้านคันนั่นจะกลายเป็นกลุ่มบริษัทผลิตรถยนต์ที่ใหญ่อันดับสามของโลกอันนี้ในแง่ตลาดโลกนะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าพอรวมกันเสร็จเนี่ยนะ ไอ้กลุ่มบริษัทใหม่ที่จะมีสามยี่ห้ออยู่ในมือเนี่ยนะฮะโอ้โหมูลค่าตลาดเนี่ยจะใหญ่โตมหึมาเลยนะครับดูอย่างปัจจุบัน Honda Motor เนี่ยมีมูลค่าของตลาดบริษัทของเขาเนี่ยนะครับ ห้าจุดเก้าห้า ล้านล้านเยนตีซะว่าประมาณ หนึ่งจุดสามสาม ล้านล้านบาท ก็ถึงใหญ่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่นไงนะฮะขณะที่ Nissan Motor มีมูลค่าบริษัทของเขาเนี่ยนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านเยนก็ตีซะว่า สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ในแง่ไซส์และขนาด Honda เนี่ยนะครับใหญ่กว่า Nissan ถึงห้าเท่า เพราะฉะนั้นถ้าควบรวมกันได้นี่นะครับก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าดีลนะฮะ จะกลายเป็นธุรกรรมของการควบรวมกิจการรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับซึ่งจะมีมูลค่าขนาดใหญ่ที่สุดในรอบสามปีที่ผ่านมาและโดยเฉพาะยิ่งถ้าเทียบระดับโลกดีลนี้จะเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดในรอบสามปีถอยกลับไปสามปีที่แล้วมีแบรนด์ไหนควบรวมกันเป็นกลุ่มบริษัทผลิตไหมมีครับก็คือกลุ่มบริษัทที่เรียกกันว่ารถยนต์ Fiat Chrysler เขาควบกับ พี เอส เอ แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มขึ้นมาใหม่นะครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Stellantis มีทั้งหมดสิบสี่ยี่ห้อในปัจจุบันในกลุ่มนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดีลนี้ลงตัวนะฮะระหว่าง Honda จีบ Nissan แต่งงานกันได้ควบรวมกันเสร็จแถมติดสอยห้อยตามพวกมิตซูเข้าไปด้วยเนี่ยจะเป็นดีลการเจรจาควบรวมตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาของค่ายรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นเป็นกลุ่มบริษัทเลยนะฮะใหญ่ที่สุดและเป็นดีลที่มีมูลค่าใหญ่ที่สุดในรอบสามปีที่ผ่านมานะครับใช่ว่าเขาเพิ่งประกาศเมื่อคืนอยู่ดีๆจะมาแต่งงานกันเอาดื้อๆไม่ใช่เลยครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยความร่วมมือแบบค่อยๆคืบคลานเข้าไปเนี่ยมันมีมาเยอะแล้วนะฮะตั้งแต่ตอนมีนาคมเนี่ย Honda กับ Nissan เนี่ยนะครับเขาก็ประกาศความร่วมมือกันในลักษณะเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ไล่มาตั้งแต่มีนาคมมาจนถึงสิงหาคมก็ใช้ชิ้นส่วนในการผลิตและซอฟต์แวร์ในการผลิตร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยแม้แต่ไปถามค่าย Mitsubishi Motor ซึ่งก็มี Nissan ถือหุ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย Mitsubishi Motor เขาก็แสดงความสนใจนะฮะในโอกาสและความเป็นไปได้ที่จะเข้าร่วมกับการเกิดกลุ่มบริษัทผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นกลุ่มใหม่นี้ขึ้นมานะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าดูในรายละเอียดกลับเข้ามาอันนั้นคือระดับโลกขนาดของบริษัท ทีนี้การตั้งขึ้นมานี่ก็เพื่อสู้กับอะไรครับ การเปลี่ยนผ่านของรถยนต์ของกลุ่มจีนที่เป็นรถยนต์พลังงานใหม่นะฮะปฏิเสธไม่ได้ครับ ทั้ง Honda ทั้ง Nissan ทั้ง Mitsubishi หรือต่อให้ Toyota เนี่ยมียอดขายที่ปรับลดลงมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในอาเซียน เนื่องจากว่าการขายที่ลดลงของกลุ่มเครื่องยนต์ที่เป็นแบบประเภทเครื่องสันดาปหรือเครื่องน้ำมันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าจะดูกันจริงๆเนี่ยจุดอ่อนจุดด้อยจุดแข็งของแต่ละแบรนด์ก็มีอยู่เหมือนกัน ถ้าเอาอย่างเช่นของ Honda เองเนี่ยนะครับประเภทพัฒนาของฉันเองไม่เคยร่วมกับใคร อันนี้เป็นที่รู้จักกันดีในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์เขาก็รู้กันนะฮะ เพราะว่าเขาไม่เคยไป join hand เขาไม่เคยไปจับมือกับใครในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทั้งเทคโนโลยีหรือเครื่องยนต์ฉันทำของฉันเองนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า Honda เองเนี่ยเขามีส่วนแบ่งของเครื่องยนต์ประเภทที่เรียกว่าไฮบริดเนี่ยนะครับอยู่ในอันดับโลกเนี่ยเป็นรองก็เพียงแค่โตโยต้าเท่านั้นเห็นไหมฮะในขณะที่พอกลับมาดู Nissan ไอ้จุดด้อยนี่ก็มีเยอะไม่งั้นเกิดข่าว Nissan ปีนี้หลายแต่ละข่าวเนี่ยนะครับชี้ทางไม่สว่างให้ค่าย Nissan เลยนะฮะ Nissan ไม่เคยที่จะผลิตแม้แต่เครื่องไฮบริดที่ใช้สำหรับตลาดใหญ่โตและมี margin สูงๆอย่างเช่นอเมริกา ช้าไป ปล่อยตัวช้าไปมาก และยิ่งพอมาเจอพวกประเภทเครื่องยนต์พลังงานใหม่ของค่ายจีนเช่น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ก็กลายมาเป็น plug-in แล้วก็เป็นไฮบริดของจีนด้วยนี่นะครับในขณะที่ต้นทุนของจีนเองก็ต่ำเป็นเจ้าของพวกแบตเตอรี่อีกต่างหากแล้วก็โตวันโตคืนเร็วด้วยเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ถือว่าเป้าหนึ่งก็คือต้องการตั้งการ์ดรับและสู้ถอยกลับไปนะครับเพื่อที่จะสู้กับค่าย อี วี ของจีนแล้วก็เทสลาเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ถ้าดูเฉพาะการแข่งขันในประเทศก็ใช้ได้นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าดีลนี้เกิดขึ้นต่อไปในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์แยกออกไปสองก๊กก๊กแรกก็คือโตโยต้าพร้อมเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ไปถือหุ้นในบริษัทของแบรนด์รถยนต์อื่นๆเช่น Mazda Subaru อะไรก็แล้วแต่และแถมยังมีก็ถือในเครือของเขาอย่างพวก Hino Daihatsu นี่คือก๊กแรกส่วนก๊กที่สองเนี่ยจะเป็น Honda Nissan Mitsubishi เกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองครับและเชื่อว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะมีการแถลงลงบันทึกความเข้าใจของทั้งสองยี่ห้อนี้เกิดขึ้นนะครับในขณะที่เช้าวันนี้ราคาหุ้นคนละเรื่องกันเลยฮะ หุ้นของ Nissan ขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รับกับข่าวนี้แหละแต่ในขณะที่หุ้น Honda ตกพอหอมปากหอมคอ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาเป็นเพียงแค่ข่าวออกมาคืนเดียว Nissan ก็ได้ประโยชน์จากราคาหุ้นแล้วเมื่อราคาหุ้นขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประโยชน์จากในแง่อะไรครับมูลค่าของบริษัทจากเดิมที่ถือว่าหดหายไปเยอะขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอที่จะยืดอกขึ้นมาได้พอหล่อได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ทั้งหมดนักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่าถ้าดีลนี้เกิดขึ้นช่วยระยะสั้นของ Nissan ได้เยอะเลยเพราะกำลังเผชิญเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับสภาพคล่อง นะฮะค่าใช้จ่ายที่สูงแนวทางความเชื่อมั่นต่อแบรนด์ที่มีต่อ Nissan ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตามติดสำหรับเรื่องนี้กันนะครับถามท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่า Honda ควบรวมกับ Nissan เนี่ยเกิดขึ้น ได้หรือไม่ได้ส่ง ส่งเลยครับ ในอนาคตอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะท่านผู้ชมคิดว่า Honda ควบรวมกับ Nissan เนี่ยเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้ส่งเลยถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ถ้าใครคิดว่าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้แล้วส่งมาครับ